สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับผมงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดก็ขอฝากบ้านก่อนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่อยู่แล้วเนาะอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับก็เข้าไปสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม สำหรับแนวทางนะครับของเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่า ในรอบเช้าเนี่ย วี ไอ พี ก็มาเนาะ วี ไอ พี ก็มาตัวรูดก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆตัวเจาะอาจจะ มาแค่ วี ไอ พี นะครับ ผมให้วิ่งเก้ารูดสี่นะครับ วี ไอ พี หกสี่หก กับหนึ่งเก้านะครับใครวิ่งเก้านะครับ เข้าไปที่หนึ่งเก้านะครับตัวเจาะผมไม่มีเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนใครวิ่งรูดที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่หกนะครับแล้วก็เจาะสี่หกตรงๆเนาะแต่ว่าไม่ได้เน้นให้นะครับ เนาะก็มีพี่ๆมีโชคกันในรอบเช้านะครับ ส่วน ปกตินะครับหกศูนย์สี่กับห้าสองนะครับพี่ๆอืมหลักห้าผมก็ให้เนาะเน้นเก้าห้าแล้วก็สี่ห้าแล้วออกห้าสองนะครับ ก็ใครวิ่งรุ่นที่สี่นะครับเข้าไปที่ศูนย์สี่นะครับผมไม่ได้ จับให้เนาะหลักศูนย์ เก้าศูนย์เนี่ยให้อยู่แต่สี่ศูนย์ไม่ให้นะครับก็แปลกตัวเองเหมือนกันเนาะ นะครับผม ส่วนในรอบบ่ายผมให้สองกับหนึ่ง หนึ่งนี้ไม่มานะครับขอโทษขออภัยที่รูดตัวผิดนะครับ หนึ่งไม่มานะครับปกติออก ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าห้านะครับมาได้ไงไม่รู้นะครับพี่ๆโผล่มาได้ไงไม่รู้นะครับผม ส่วน นะครับปกติเนาะไม่มานะครับ ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี สองสองเก้าเก้าสามนะครับพี่ๆของเรานะครับใครวิ่งสองเหลือสองไปรูดนะครับเข้าที่สองเก้า ตรงๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะแนวทางนะครับก็ใครมีโชคก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม สำหรับพี่ๆนะครับเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะอยากเข้า กลุ่มแนวทางนะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมเนาะก็เป็นกลุ่มของแอดเองนะครับก็นอกเหนือจากในช่องทาง YouTube ก็จะเป็นแนวทางอื่นนะครับเริ่มตั้งแต่ลาวเอ็กต้านะครับฮานอยอาเซียนเนาะแล้วก็ หุ้นห้างเสงนะครับแล้วก็ลาวพิเศษลาวสตาร์นะครับผมเนาะที่ผมไม่ได้ลงใน YouTube นะครับก็หลากหลายแนวทางนะครับท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปรับชมดูก่อนได้นะครับเข้าไปแล้วนะครับชื่นชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ออกมาได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับไม่มีกฎนะครับก็คือกฎก็อาจจะแค่ห้ามนำทำ ห้ามนำแนวทางท่านอื่นมาลงเนาะก็อาจจะมีแค่แนวทาง ของผมนะครับของผมแล้วก็อาจจะมีของ ไอแอดออนนะครับสาวออนพารวยเนาะท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ก็นะครับก็เข้าไปในกลุ่มผมได้นะครับเนาะ สำหรับนะครับ ของวัน พุธนะครับผมเนาะแนวทางนี้คืออีกนะครับผมได้นะครับ ผมได้ ตัววิ่งให้ไปที่เลขสามนะครับ ตัวรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม อยากจะบอกว่าในรอบเช้าเนี่ยสามกับเจ็ดเนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับพี่ๆแต่จะมาไหมอันนั้นผมไม่สามารถรู้ได้เนาะแต่ บอกแค่ว่า เด่นนะครับเนาะสามกับเจ็ดในรอบเช้านะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับผม สามสองนะครับ สามเจ็ด สามห้า สามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ เจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดสองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทาง สามเจ็ดนะครับแล้วก็สามห้า เจ็ดเก้าเจ็ดสองนะครับผมตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายนี้ผมได้ตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลข สี่ นะครับ ตัวรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับผม สามตัว นะครับ เก้าสี่แปด สี่เก้าเจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ <coughs> แนวทางหุ้นนิเคอินะครับ สี่แปดนะครับเนาะสี่ศูนย์ เก้าแปด เก้าหก นะครับผม สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติรอง vip เนาะก็ขอให้มานะครับเด้งๆทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมเนาะขอบคุณมากๆนะครับรวมไปถึงน้ากัญญานะครับน้ากัญญานี่ก็เป็น เอฟ ซี นะครับตัวยงเลยนะครับเนาะกราบขอบพระคุณมากๆเลยทั้งในกลุ่มแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ